หากคุณกำลังมองหาวิธีลบรอยสัก หรือรักษาปัญหาความผิดปกติของเม็ดสีที่อยู่ลึกถึงชั้นผิว เลเซอร์ที่ชื่อว่า Q-Switch เอ็น ดี ยา จี เอ เอ Laser คือหนึ่งในเทคโนโลยีที่ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลาย Q-Switch เอ็น ดี ยา Laser คืออะไร นี่คือเลเซอร์ประเภท Q-Switch ที่มีพลังงานสูง โดยจะยิงแสงออกมาในช่วงเวลาที่สั้นมาก นาโนวินาที ทำให้เกิดแรงกระแทกจากคลื่นแสง และสามารถทำลายเม็ดสีที่เกาะกลุ่มรวมตัวกันในชั้นหนังแท้ได้ หลักการทำงาน เมื่อแสงเลเซอร์ถูกยิงออกมา มันจะถูกดูดซับโดยเม็ดสีเมลานินที่เป็นปัญหา เม็ดสีเหล่านั้นจะแตกตัวเป็นอนุภาคขนาดเล็ก และจะถูกกำจัดออกไปตามกระบวนการธรรมชาติของร่างกาย โดยที่เนื้อเยื่อรอบข้างจะไม่ได้รับความเสียหาย Q-Switch เอ็น ดี ยา Laser ใช้รักษารอยโรคใดบ้าง เลเซอร์นี้สามารถใช้รักษาปัญหาผิวได้หลากหลาย ได้แก่ รอยสักและปานต่างๆ เช่น ปานดำ ปานน้ำตาล ปานโอตะ ฝ้า ทั้งฝ้าแดด ฝ้าตื้น ฝ้าลึก ไปจนถึงฝ้าดื้อยา กระ เช่น กระแดด กระลึก และกระตื้น จุดด่างดำ และรอยแผลเป็นจากสิว นอกจากนี้ยังช่วยลดริ้วรอยเล็กๆ กระชับรูขุมขน และปรับสีปากคล้ำได้ ความปลอดภัยและการเตรียมตัว Q-Switch เอ็น ดี ยา Laser ได้รับการรับรองจากหน่วยงานด้านอาหารและยาหลายประเทศ เนื่องจากมีความปลอดภัยสูง และให้ผลการรักษาที่มีประสิทธิภาพ ก่อนการรักษา ควรหลีกเลี่ยงแสงแดดจัด หรือการอาบแดด สิบสี่ วัน งดใช้ครีมที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ สองถึงสาม วัน หลังการรักษา หลีกเลี่ยงแสงแดดโดยตรง และทาครีมกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ ขึ้นไปเป็นประจำ ควรใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและบำรุงผิวที่อ่อนโยนต่อผิว ต้องทำกี่ครั้งถึงจะเห็นผล จำนวนครั้งในการรักษาจะขึ้นอยู่กับลักษณะและความลึกของปัญหา โดยส่วนใหญ่ควรทำอย่างต่อเนื่องประมาณ สามถึงหก ครั้งขึ้นไป ด้วยระยะห่างประมาณ หนึ่งถึงสี่ สัปดาห์ต่อครั้ง คุณจะสามารถเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนและน่าพอใจ การเลือกทำเลเซอร์ที่ได้มาตรฐานและปรึกษาแพทย์ก่อนการรักษาเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ตรงตามความต้องการของคุณ